เริ่ม
เนี่ย
เริ่มเริ่มจะออกดีตอนนี้
อีออเดอร์ลูก เอาเข้าไปหน่อยเข้าไป
นะน้ำดื่มเริ่มจะออกนะหาที่นั่งกันนะฮะตามอัธยาศัยเลยนะ ที่เก้าอี้ใต้หลังคาได้นั่งสบายลมเย็นแดดไม่ร้อนด้วย
อ่ายืนดีๆครับ
นะ นั่งกันแบบสบายสบายเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งคณะเจ้าภาพลงทาน
อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
ไม่ใช่คณะเจ้าภาพกฐินก็คงจะเดินทางมาถึง นะท่านเดิน
เรียบร้อย
ท่านเดินทางมาจากเมื่อวานนะตอนนี้พักอยู่ที่มณีจันทร์นะ พักอยู่ที่มณีจันทร์คณะผู้พิพากษานะหลายๆท่านด้วยกันนะก็พักอยู่ที่จันทร์ นะอีกสักครู่หนึ่งท่าน อ่า ท่านสทชลิตเสรีวัลลภนะก็คงจะเดินทางมาพร้อมคณะของเจ้าภาพนะ นะ เอา เอาของมือมาเออเขาให้เขียนชื่อด้วยมาแล้วยกน้ำมาแล้วนะฮะเออชื่นใจคงจะหนักพอสมควรเนาะ แต่มอง
แม่ค้าแม่ค้า
เราก็รู้ เขาเรียกว่าหนักชิบหาย
ไงจ๊ะไหนใส่หน้ากากก็ลูกใส่หน้ากากนะคะ
ชื่นใจขนม ขนมคุณครูวิลาวันนะฮะ แล้วไส้กรอกข้าวก็สุกๆแล้วนะไส้กรอกข้าวเนี่ยขอสักเก้ามัด ก็บอกทำไมทำจริงๆเยอะจัง พูดเล่นก็พูดจริงไม่รู้อย่างนั้นเองนะ ชาวสวนเราก็อย่างนี้แหละไม่มีวันหยุดนะทำกันทุกวันนะ ทำกันทุกวันเลย